สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าชาตินี้คุณมีบุญวาสนาอะไรบ้างอ่ะชาตินี้คุณมีบุญวาสนาอะไรบ้างนะคะ คนเราก็ต้องมีบุญแหละเนาะ ถ้าไม่มีบุญก็คงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์จริงปะ แต่ทำไมมันมาพร้อมกับกรรมเยอะเหลือเกินถูกไหม เออเกิดมาพร้อมกรรม แต่เราก็อยากจะรู้ว่าชาตินี้เรามีบุญวาสนาอะไรบ้างที่สุดแล้วบุญนั้นจะให้อะไรเราบ้างนะคะ มาค่ะ เรามาดูเรื่องราวของคุณกันเนาะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ ไพ่เป็น Random นะ ด้วยเราไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัว ดังนั้นก็อาจจะตรงกับใครหลายๆคน หรืออาจจะตรงเพียงบางส่วน หรือไม่ตรงวันนี้มันอาจจะไปตรงวันหน้าก็ได้ไง คุณเคยไปดูไพ่ยิปซีไหมแล้วสิ่งที่หมอดูเขาบอกคุณอะในปีนี้มันไม่เกิดอะแต่มันไปเกิดอีกปีหนึ่งอะ เคยไหม นั่นเพราะว่าตอนที่คุณไปเปิดไพ่เนี่ย เขาให้คุณเป็นคนหยิบหยิบไพ่เองจริงไหมแล้วจิตคุณมันไม่นิ่งพอจิตคุณมันไม่นิ่งน่ะอิทธิพลในการเปิดไพ่ของคุณน่ะมันก็ส่งผลให้เกิดการคลาดเคลื่อนในการที่จะเกิดได้ แน่ มีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเปิดไพ่จิตต้องนิ่งไงเขาถึงบอกว่าให้หมอดูเปิดแทนเองจะแม่นกว่า เพราะจิตคนมาดูส่วนใหญ่จิตจะ มีความทุกข์อยู่แล้วไงกระวนกระวายใจก็ไพ่ก็อาจจะ โน้มเอียงไปในทางที่ไม่ดีได้นะคะตามสภาวะจิตแหละ <coughs> อ่ะเรามาดูกันค่ะชาตินี้คุณมีบุญวาสนาอะไรบ้างมาดูตัวตนของคุณก่อนค่ะ มีเรื่องราวเป็นอย่างไรเอ่ย วันนี้ทำคลิปซะเย็นเลยตั้งแต่เช้าเพิ่งว่างนะคะ <laughs> สองไม้ The Justice Queen of Cups เจ็ดถ้วย Knight of Swords กำลังรอคอยอะไรอยู่เอ่ยบางคนกำลังรองาน บางคนกำลังรอที่จะไปเริ่มเรียนคอร์สเรียนอะไรใหม่ๆเพื่อจะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆไหม บางคนกำลังรอข่าวสารจากแดนไกลไม่ว่าจะเป็นความรักที่รอคอยมานานแล้วนะคะกำลังรอการติดต่อกันมาจะมาสร้างฝันด้วยกัน บางคนกำลังรอว่า จะได้สัมภาษณ์งานนะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือเปล่าเนี่ยรอคอยอยู่เนี่ยค่ะว่าจะได้ไปไหมบางคนรอคดีความ คดีความที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพินัยกรรมก็ดีคดีความอะไรก็ดีเนี่ยมันจะบรรลุผลไหมเหมือนว่าช่วงนี้คุณกำลังรอคอย แล้วก็เหมือนว่าในชีวิตคุณเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่ ต้องรอคอยอยู่เสมอไหม อืมก็อาจจะเหมือนแม่หมอเนาะ เราจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็รอคอยนะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เอ่อเร็วๆนี้แหละอืมจะเกิดขึ้นละเร็วๆนี้แหละจะได้ละ รู้ไหมว่าเร็วๆนี้ของสวรรค์นะกับเร็วๆนี้ของมนุษย์อ่ะ มันไม่ได้เวลาเดียวกันนะไอเราเข้าใจว่าเร็วๆนี้อาจจะสามเดือนสี่เดือนหกเดือนเอ่อเปล่าเลย เจ็ดปีแปดปีผ่านไป <laughs> เนี่ยคือเร็วๆนี้ของเบื้องบนเขาเออถ้าคุณไปถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าเร็วๆนี้ลูกจะได้แล้วนะคะเออถามเขาด้วยนะเวลาของมนุษย์หรือว่าเวลาของเบื้องบนหรือเบื้องล่างนะ <laughs> ถามให้ตรงไม่งั้นจะเป็นแบบแม่หมอนะรอมาแปดปีสิบปี แหมกว่าจะถึงบางอ้อ <laughs> รอมาตั้งนาน ชีวิตคุณเป็นคนที่อยากจะได้อะไรคุณต้องรอคอย รอคอยแบบถึงที่สุด อดทนอดกลั้นถึงที่สุดฟันฝ่าอุปสรรคถึงที่สุดแล้วคุณจึงจะได้มา การทำงานก็เหมือนกันคุณจะทำงานสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะป้าเถาะ คนอื่นอาจจะชิวๆอ่ะแต่สำหรับคุณนี้ ฝ่าด่านเหมือนฝ่าด่านสมรภูมิรบอ่ะ กว่าจะสำเร็จงานแต่ละอย่างได้ ทั้งทั้งที่มันก็งานอย่างเดียวกันหรือเปล่า เหตุเป็นเพราะว่าคุณไม่มีคนอุปถัมภ์คุณไงคุณต้องเป็นคนที่ดิ้นรนด้วยตัวคุณเองด้วยสองแข้งด้วยลำแข้งด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของคุณเองดังนั้นโครงการใดๆฝันใดๆที่คุณตั้งเป้าเอาไว้และคุณอยากจะทำอ่ะ มันไม่ได้โปรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะมันไม่มีใครมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณระหว่างทางไงไม่มีคนมาอ่ะเอาเงินของฉันไปใช้ก่อนสิอ่ะเอาเงินไปลงทุนก่อนไหมแล้วค่อยเอาทีหลังอ่ะเธอขาดสนคนใช่ไหมมาฉันหาให้เธอเธอติดขัดตรงไหนอะไรฉันจัดให้เธอชีวิตเราไม่มีตรงนี้ไงชีวิตเราคือต้องดิ้นรนหาเองไงดังนั้นโครงการฝันอะไรก็ตามแต่กว่าคุณจะได้มานี่นะป้าเนาะ <laughs> เออดิ้นให้มันจนเหือดสุดท้ายอะค่ะเหงื่อไม่แตก เหงื่อไม่แตก หยดลงพื้นไม่มีทางได้ ไม่ปีนเขาจนล้าไม่มีทางสำเร็จไม่มีทางถึงยอดยอดยอดเขา คือคงไม่มีใครมาแบกเกี้ยวหามคุณขึ้นไปถึงเขาอะมันไม่ใช่ดวงชะตาคุณดวงชะตาคุณคือคลานค่ะแบกเป้แบกสัมภาระแบกภาระคลานที่ไปที่ถึงยอดเขานะคะนั่นคือชีวิตของคุณแหละอืม จริงไหม ประมาณนั้นแหละแม่หมอ <laughs> เพราะชีวิตเราก็คือคือกันไงอืม บางทีนี่เดินถึงกลางเขานี่ขาสั่นพับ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 นะภัยพิบัติมันเยอะเหลือเกินมรสุมให้ฟันฝ่าเยอะเหลือเกินแต่ใจก็ยังสู้ไม่หวั่นนะใจว่าฉันต้องฟันฝ่าให้ถึงยอดเขาให้ได้เพราะว่าคนข้างหลังนะเขารอเราอยู่เราจะมาขาสั่นพับพับพับกลางทางนะไม่ได้อืมเสาจะล้มไม่ได้นะคุณก็เป็นแบบนี้ <laughs> จะมีบุญทั้งทีนะ เออคนมีบุญไงอย่างที่แม่หมอบอกคนมีบุญคือคนที่ได้ แบกรับภาระช่วยเหลือผู้อื่น ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่นอกจากเป็นสายลุย สายฟันฝ่าอุปสรรค สายขาสั่นพับพับขนาดไหนใจก็ยังแข็งแกร่งที่จะก้าวต่อไปนะคะ ที่จะสู้ไม่หวั่นแล้ว คุณยังเป็นคนที่มีความคุณธรรม มีความมีคุณธรรมในตัวเองที่สูง มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีนะคะ มีความเมตตาธรรมนะคะ เป็นคนที่มองโลกกว้างนะ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่ทัศนคติแคบๆ คุณเป็นคนที่ทัศนคติกว้างไกลนะ เป็นคนที่ไม่ได้มองอะไรเพียงแค่จุดเดียว แต่คุณรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วมอง มองคนอื่นอาจจะมองเส้นทางเดียว แต่คุณอาจจะมองหลากหลายเส้นทางได้นะคะ เขาเรียกว่าคนที่วิสัยทัศน์กว้างไกลนะอืม คนที่เปิดรับ เขาเรียกว่าเปิดรับฟังความเห็นต่างของผู้อื่นได้ นั่นคือตัวคุณ ไม่ใช่คนที่แบบบักเดียวอ่ะ ฉันถูก ฉันถูก ใครห้ามเถียงอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนห้ามเถียงครูนะ ครูถูก <laughs> อันนี้อาจจะเป็นเมืองไทย แต่สมัยนี้อาจจะไม่ใช่เนาะ เพราะเด็กมันเทคโนโลยีไกลหาความรู้ได้เยอะ ก็ต้องนี่นะ แต่คุณเป็นคนดื้อนะ คุณเป็นคนดื้อ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ลุยลุยฉายเดี่ยวมาตั้งแต่เด็กๆไง ดังนั้น คุณจะไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบ หรือว่าบังคับคุณว่า เธอจะต้องทำอันนั้น เธอจะต้องทำอันนี้ ฝันไปเถอะ คุณไม่ทำหรอก ถ้าบังคับแล้วอย่างมากฉันก็ลาออก แล้วฉันก็ไปหางานใหม่ทำ จริงไหม ยอมที่จะปาชดาแต่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครอ่ะ แต่ถ้าเขามีเหตุและมีผล มีคุณธรรมกับคุณ คุณรับฟังความคิดเห็นของเขานะ แต่ถ้าใครที่มาชี้นิ้วด่าคุณแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนี่คุณใส่กลับเลยแหละจะบอกให้ อืม แต่ยามปกติคุณเป็นคนนิ่งนะ คุณเป็นคนนิ่ง เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนสุภาพ เอ่อ เป็นคนขึง ขึงมาดขรึมอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นคนมาดขรึมนะ ยังไม่จบห้าใบนะคะ คุณเป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะ ดูข้างนอกดูแข็งแกร่งมะ ดูข้างนอกดูเป็นคนที่แบบ ดูเป็นคนที่ไม่หวาดกลัวกับสิ่งใด ดูเป็นคนที่ถ้าเกิดมีภัยอะไรทุกคนสามารถมาหลบข้างหลังคุณได้อะ เฮ้ย แต่ในความเป็นจริงคือในใจคุณโคตรเหงาเลยนะ ในใจคุณน่ะอ้างว้างและเปล่าเปลี่ยว และเดียวดายด้วยซ้ำไป เอ่อ แต่คน คนอื่นเขากลับมองคุณว่าคุณคือร่มโพล่มไทรที่เขาสามารถที่จะมา อิงแอบมาอาศัยมาขอความช่วยเหลือจากคุณได้ในขณะที่เวลาคุณมีปัญหาคุณมีทุกข์อะไรเนี่ย คุณกลับได้แต่นั่งนั่งเงียบๆอยู่ในโลกจินตนาการตัวเองว่าฉันจะไปยังไงต่อ คุณอาจจะฝันว่าสักวันหนึ่งฉันจะมีความสุข ฉันจะหลั่นล้าชีวิตฉันจะโปรยไปด้วยกลีบกุหลาบ บุญที่ฉันได้ทำมามันคงจะสนองมาหาฉันบ้าง เพราะว่าทุกวันนี้ก็รับกรรมใช้ใช้กรรมเยอะแล้วเหลือเกินเนี่ย บุญวาสนามันก็ต้องมีบ้างเนี่ยในชาตินี้ถูกปะ ฝันไงฝันเข้าไว้ คนเรามีสิทธิ์ฝันแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปนะคะจะได้ไม่ผิดหวัง แต่ฝันได้ นะ สิบเหรียญ Knight of Cups สิบดาบเหมือนจะดีเนาะสองใบในสิบดาบ เอ่อ หกดาบ The Wheel of Fortune มีบ้านก็เหมือนไม่มีบ้าน มีที่ก็เหมือนไม่มีที่ เอ่อมีเอาไว้ให้ครอบครัวบุตรหลานอยู่ หาเงินหาทองซื้อบ้านไม่ได้อยู่เองหรอกค่ะตัวเองนะเหรอมีหน้าที่จรรีไงจรรีไปเรื่อยๆไปมันเรื่อยๆนะคะชีวิต แต่คุณมีอสังหาริมทรัพย์ มีซื้อไว้ละผ่อนไว้ละเอาไว้ให้คนในครอบครัวของคุณได้อยู่กันนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณน่ะ อย่างน้อยในชาตินี้เนี่ยคุณจะมีอสังหาริมทรัพย์ มีหลักทรัพย์ที่มั่นคงมีหลักทรัพย์ที่เป็นของตัวเองไม่ว่าคุณจะได้อยู่หรือไม่ได้อยู่ไม่รู้นะ อาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้ เพราะคุณมีหน้าที่เดินทางนี่เดินทางท่องโลกไงเดินทางไปฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ยเดินทางท่องโลกเห็นปะคุณเป็นคนอยู่นิ่งเฉยๆก็ไม่ได้แหละ ให้คุณอยู่กับที่จำเจอยู่กับที่นี่เบื่อตายเลยยังไงคุณก็ต้องหาอะไรทำ เอ่อจะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ด้วยนะถ้าอยู่เฉยๆแล้วก็เครียดอีกต้องหาอะไรทำแล้วก็ต้องไปนู่นมานี่มานั่นเสมอแหละคุณนะอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ อ่า ชีวิตของคุณนอกจากว่าคุณจะมีหลักทรัพย์แน่นอนคุณมีอสังหาริมทรัพย์คุณมีครอบครัวขนาดใหญ่ที่ต้องดูแลคุณไปหลายๆคนอาจจะมีลักษณะงานเป็นกงสีแล้วคุณก็เป็น อ่าเสาหลัก ของบ้านในการดูแลธุรกิจนั้นในการที่จะต้องดูแลปกป้องอสังหาริมทรัพย์นั้นเพื่อให้คนอื่นๆนะได้อยู่เพื่อให้พ่อแม่ลูกหลานได้อยู่กันเนาะส่วนตัวคุณเองคุณก็ไปแล้วไปแล้วนะถึงเวลาไป ในรอบเจ็ดปีก็อาจจะย้ายสักรอบนึงหรือหรืออาจจะย้ายบ่อยๆปีละรอบปีละ สองสาม ครั้งอาจก็แล้วแต่นะคะ และในชีวิตของคุณ คุณน่ะ เอ่อให้ความรักความปรารถนาดีกับทุกๆคนเสมอที่เป็นรอบตัวของคุณ แต่ สิ่งที่คุณได้รับกลับมามันคือสิบดาบเสมอเลย หนึ่งแหละคุณจะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัว มีโรคเรื้อรังประจำตัว อย่างแม่หมอนี่มีกี่โรคแม่หมอก็ไม่รู้มันก็มีเยอะแยะนะจนช่างมันเถอะทุกวันนี้ก็ปฏิบัติสมาธิรักษาโรคจน ป่วยนะข้างในป่วยเยอะแยะเลยแต่ข้างนอกเหมือนคนโคตรจะแข็งแรงคนไม่ป่วยอะไรเลยอะ เป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังมานาน เป็นโรคผิวนอกสเตียรอยด์ทุกวันนี้ก็ใช้ครีมอะไรไม่ได้เป็นภูมิแพ้แพ้ยี่สิบสี่อย่างเคยไปตรวจมาแล้ว แพ้ยาเพนิซิลลิน โอ้ตาก็เป็นต้อลมสองข้าง โอ้ มันเยอะมันแยะอะค่ะ เป็นคนที่มดลูกกลับเข้าไปด้านหลังอ่ะมดลูกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ดูดิหุย เนี่ยคุณคุณมีบุญนะเว้ยเออชาตินี้จะมีบุญวาสนาอะไรกับเขาบ้างอ่ะก่อนจะมีบุญวาสนาก็ผ่านเรื่องวิบากกรรมก่อนเนาะ เนี่ย ชีวิตนี้เป็นคนที่อุบัติเหตุเราไม่ต้องห่วงค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กิ้งกรบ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 กลางสี่แยกไฟแดงอะฮะเสร็จแล้วก็แบกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้วขี่ขี่กลับไปที่โรงพยาบาลนะคะไปรักษาซะเสร็จแล้วก็ขี่กลับบ้านนะหน้าที่ของคุณก็คืออย่างนี้ อ่าไม่ว่าจะบาดเจ็บล้มลงเจ็บป่วยขนาดไหนคุณ คุณต้องเก็บความเจ็บปวดและดูแลตัวเองนะคะและคุณก็จะมีโรคประจำตัวหรือคุณอาจจะเกิด อุบัติเหตุเกิดภัยพิบัติ แรงๆในชีวิต ไม่หนึ่งก็สองครั้งนะคะแต่อย่างแม่หมอก็หลายครั้งจนนับไม่ถ้วนแหละ ผ่านวิกฤตความเป็นความตายมาตั้งมากมายผ่านความล้มเหลวในชีวิต ความล้มเหลวการถูกโกง การถูกหักหลัง เอ่อการถูกใส่ร้ายใส่ความโอ้สารพัดอย่างนะสิบดาบอะคุณมันเป็นอะไรที่จึก ดาบก็ครบสิบเล่มแล้วแหละนะ นอนนอนแอ้งแม้งเลย ประมาณว่าเอาเถอะใครอยากเอาอะไรก็เอาไปเถอะฉัน ยกธงขาวให้ก็ได้เออประมาณนั้นแหละค่ะแล้วฉันก็จรลีไปอยู่ที่อื่นไปตั้งหลักปักฐานใหม่ก็ได้วะอืมประมาณนั้นนะชีวิตคุณก็ได้จะเป็นแบบนี้นะอ่ะถ้าเรื่องราวของคุณเป็นแบบนี้อ่ะเรื่องราวแค่สิบใบพอ มามาดูว่า ชาติเนี้ยคุณมีบุญวาสนาอะไรบ้าง มันก็ต้องมีเด้ ไม่มีสวรรค์ก็ไม่ให้ความเป็นธรรมกับเราและเราก็จะไปประท้วงสวรรค์กันเราจะไปประท้วงนรกกัน เดี๋ยวแม่หมอจะเป็นแกนนำเอง ขายขายขายยังไม่ได้บุญเจอแต่กรรมมามา มาตั้งพรรคกัน พรรคกยาจก บุญวาสนาส่งไม่ถึง <laughs> ขอทวงความเป็นธรรมมา ดูหนังจีนมากไปนะคะแม่หมอเป็นคนจีนเขาเป็นแบบนี้แหละ คือจริงๆก็ทุกข์จนบ้องอ่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละเนาะ <laughs> คนเป็นหมอดูนี่ไม่ใช่คนปกตินะคุณจะบอกให้ คนเป็นหมอดูต้องเป็นคนที่มีเซนส์ที่แบบคุยกับคนไม่รู้เรื่องอะค่ะ แต่คุยกับจิตแพทย์น่าจะรู้เรื่อง อ่าคุยกับต้นไม้คุยกับอากาศได้คุยกับตุ๊กตงตุ๊กตาหิน อ่าเสาเหล็กเสาปูนคุยได้หมด ยกเว้นคนมา เพราะคนกิเลสเป็นเยอะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ อ่าเข้าไปอ่าชาตินี้คุณมีบุญวาสนาอะไรบ้างหลังจากบรรยายตัวตนกรรมของคุณมาตั้งเยอะแล้วอะมาดูบุญของคุณบ้างดีกว่า แทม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  อะไรเนี่ย เอ่อ Queen of Pentacles รวยแหละมีเงินมีเงินเขาบอกว่าคุณจะเป็นเศรษฐีนี เศรษฐีนี มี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  สองไม้ เก้าไม้ The Devil ออกมาทำไมเนี่ย <laughs> The Devil ออกมาทำไม เออ Seven of Cups อืม คุณมี คุณมีมารอยู่กับตัว อุ้ย <laughs> คุณมีมาร คือคุณมีศัตรูอยู่กับตัว คุณมีมารอยู่กับตัว มารน่ะเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เอ่อ มารไม่มีบารมีไม่เกิดค่ะ ลูกค้า ลูกค้าบอกแม่หมอ เพราะแม่หมอนึกคำนี้ไม่ค่อยออก <coughs> โอ้ย ขออภัย มารไม่มีบารมีไม่เกิด คุณมีบุญค่ะ มีวาสนาคุณก็ต้องมีมารติดตัวนะคะ มารคุณมีแบบทดสอบในชีวิตมากมายจากมารนี่แหละค่ะ จากเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเก่าคุณนั่นแหละที่ติดตามมา แต่มารนี่แหละจะทำให้คุณหลุดพ้นจากกรรม เพราะถ้าคุณผ่านมารตัวเองตรงนี้ไปได้นะกรรมคุณก็สิ้นสุดนะ บุญใหญ่ก็จะมาถึงคุณน่ะ ถูกป่ะ ดูซิ มารตัวนี้ขวางจริงๆ ก็เหมือนพระพุทธองค์อะกว่าจะสำเร็จได้เขาก็ต้องผ่านมารของเขาถูกป่ะ ทุกคนมีมารของตัวเองอยู่นะคะ คุณผ่านมารของคุณแล้วหรือยังล่ะ สามถ้วยสองดาบเนี่ย Nine of Pentacles นะคะ King of Cups มา การงานของคุณนะคะ การงานของคุณ คุณจะได้ยกระดับเป็นผู้บริหารระดับสูง ชาตินี้คุณมีบุญวาสนาอะไรบ้าง ก็บอกแล้วไงมากับ มากับมาร มารผจญอะ เมื่อคุณชนะมารหนึ่งขั้น คุณก็ได้บุญมาหนึ่งขั้น ชนะมารหนึ่งขั้น ผ่านแบบทดสอบหนึ่งขั้น ก็ได้บุญมาหนึ่งขั้น บุญนั้นก็จะสะท้อนมาถึงวิถีชีวิตที่คุณอยู่ ความสุขสบาย ความที่คุณจะมีการเงินการทองเข้ามา ความที่คุณจะมีจิตสัมผัสหมายความว่าคุณจะบรรลุ ไม่บรรลุระดับไหนก็ระดับหนึ่ง คุณก็จะมีจิตสัมผัสตรงนั้น เพื่อที่จะกำจัดมารของคุณได้ นะ คุณจะมีเป็นคนที่มีความพรั่งพร้อม ในเรื่องของทรัพย์สมบัติก็ดี จิตใจที่อ่อนโยนก็ดี บุคลิกที่อบอุ่นก็ดี อสังหาริมทรัพย์ก็มีนะคะ การงานคุณก็จะมั่นคงด้วยนะ เนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ มีอยู่ มีอยู่ ถึงแม้วันนี้จะไม่มี เมื่อมารของคุณถูกคุณทดสอบกำจัดจนหมดสิ้นแล้ว มันก็จะมีมานะคะ อุ้ย The Empress The Empress แน่นอนที่สุดนะคะ ชาตินี้คุณจะมีบุญวาสนาอะไร คุณจะได้อยู่อย่างเศรษฐีนีนะคะ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนีหลานล้าได้เลยนะ เป็นเศรษฐีนี The Empress ราชินีผู้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไงคุณจะมีบุตรบริวารที่ดีคุณจะมีการเงินที่มั่นคงคุณจะมีการงานที่มั่นคงคุณจะมี มีข้าทาสบริวารรับใช้พูดง่ายๆครับ ดวงคุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้เป็นเจ้าสัวเป็นอาเซียดวงคุณพ่อคุณผู้หญิงคุณก็ได้เป็น เอ่อเจ้านางอ่ะคุณ เจ้านางคุณนายอ่ะ นะประมาณนั้นบุญภาวาสนาคุณมีให้ถึงสิ่งเหล่านี้เลยนะ The Temperance นะคะ แปดดาบการโยกย้ายของคุณแต่ละครั้งคือการปลด ปลดเปลื้องในพันธนาการในกรรมของคุณแต่ละรอบนะคะเขาบอกว่าการโยกย้ายของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตโยกย้ายบ่อยๆมันอะไรกันนักกันหนา แต่การย้ายนั่นแหละค่ะคือการหลุดพ้นเคราะห์กรรมในแต่ละรอบในชีวิตของคุณนะเพื่อให้มารในตัวคุณมันขจัดออกไปเร็วๆไง ย้ายทีมารก็ออกไปทีย้ายทีมารก็ออกไปทีเนี่ยประมาณนั้นนะคะ Nine of Swords นะคะอ่า Six of Swords เขาบอกว่าคุณอาจจะมีการโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งในชีวิต มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณจริงๆนะเพื่อไปสู่ความมั่งมีอะค่ะเขาบอกว่าอ่ะเตรียมค่ะ ดวงชะตาเตรียมโยกย้ายกันเถอะมา ช่วงนี้แม่หมอก็เริ่มฝันว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครฝันว่าซ้อนจักรยานซ้อนมอเตอร์ไซค์นั่งรถไฟไปสนามบินไป สถานีขนส่งอ่ะ เตรียมโยกย้ายเตรียมเดินทางนะคะ ใครฝันว่าน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมเมืองน้ำท่วมถนนคุณจะเจอกับวิกฤตชีวิตที่ไม่มีทางออกแล้วต้องโยกย้ายแต่การโยกย้ายนั้นจะเป็นการแก้ไขปัญหาในชีวิตของคุณคุณจะหลุดกรรมและจะไปเจอในทางที่ดีกว่าเช่นเดียวกันนะอืมตอนนี้แม่หมอก็เริ่มฝันละเดี๋ยวไม่นานค่ะไม่นานมันคงจะมีสัญญาณมาว่าเตรียมโยกย้ายอีกละเหนื่อยแต่แม่หมอบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะถ้าแม่หมอยังไม่มีปัญญาซื้อบ้านด้วยตัวเองได้แม่หมอจะไม่ยอมย้ายจากที่นี่ เหนื่อย <laughs> หลังจาก เออมีการมีการเจรจาต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็ไปเจรจากับองค์คุณเองนะอืม เนี่ยเขาบอกว่าคุณเตรียมเจรจาโยกย้ายนะเตรียมโยกย้ายค่ะเตรียมโยกย้ายโยกย้ายตั้งแต่ไพ่ชุดแรกขึ้นมาละจนกระทั่งตัวเนี้ยก็ยังเตรียมโยกย้ายอีก เขาบอกว่าคุณโยกย้ายรอบนี้คุณจะปลดพันธนาการของตัวคุณเองนะคะ ปลดความอึดอัดปลดความเบื่อหน่ายของคุณเองบางคนรู้สึกเป็นอะไรก็ไม่รู้มันรู้สึกว่าเหมือนโลกมันหยุดหมุนมะ เหมือนทุกอย่างมันดูน่าเบื่อ มันดูน่าเบื่อไปซะหมดเลยไม่ว่าจะคน งานเพราะเหมือนมันเจอแต่เรื่องที่มันไม่ดีอ่ะเรื่องที่มันบั่นทอนจิตใจเรื่องที่มีความรู้สึกว่าเห็นแล้วมัน มันน่าเบื่อหน่ายมันอึมครึมมันห่อเหี่ยวหัวใจเนี่ยเป็นไหม ถ้าคุณเป็นอยู่เขาบอกคุณออกเดินทางค่ะออกเดินทางนะคะออกเดินทางจริงๆด้วย The Chariot ออกเดินทางกันเถอะค่ะแล้วคุณจะไปสู่ The Emperor คุณจะบุญวาสนาในชาตินี้การโยกย้ายครั้งนี้ของคุณนะคุณจะตามพาชีวิตไปสู่ความเรืองอำนาจในด้านของหน้าที่การงานก็อย่างที่บอกใครที่รอคอยงานจะไปต่างถิ่นต่างแดนจะสมัครงาน คุณจะได้งานเป็นผู้บริหารระดับสูง ตัวคุณเองเนี่ยค่ะอาจจะได้ดีลกับคนต่างชาติทำงานกับองค์กรต่างชาติหรือตัวคุณเองอาจจะระดับขึ้นระดับเป็นพวกนักการเมือง เลยก็เป็นได้นะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็นำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะในชีวิตของคุณคุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคุณ บุญ วาสนาของคุณในชาตินี้คุณจะได้พบคู่รัก คู่รักของคุณที่เป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยจากคุณนะคะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยเจอเจอรู้จักมาแล้วก็ได้หรือคบหากันมาแล้วก็ได้นะคะเป็นคนที่จะรักและหลงไหลคลั่งไคล้คุณนะขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะคนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบาย ส่วนคุณผู้ชายคุณก็จะได้เจอเจอดวงนารีอุปถัมภ์นะคะทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายทำให้คุณ ปลดจากพันธนาการการที่ไม่มีทางออกในเวลานี้ออกได้ คนมีบุญนะคะถึงเวลาถ้ากรรมมันถูกหลุดออกไปวาสนามันก็จะนำพาอะไรมาสักอย่างหนึ่งเป็นปาฏิหาริย์ให้เราแบบรอดจากตรงนี้ไปสู่อีกจุดหนึ่งได้อะ อ่ะต่อดีกว่า เมื่อกี้เราใช้ไพ่ชุดไหนนะจำไม่ได้ บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้แม่หมอความจำปลาทองอะค่ะ จริงๆความจำปลาทองมานานมากแล้วนะ มันก็ยังคงเดิมพัฒนาขึ้นคือความจำปลาทองมากกว่าเดิม จากปลาทองหนึ่งตัวก็เป็นปลาทองสองตัว อาชาตินี้คุณมีบุญวาสนาอย่างไรคุณจะได้เป็น The Emperor กับ The Empress นะคะ ราชาราชินีขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเลยแหละ จุดที่มีพร้อมทุกอย่างอำนาจวาสนาบุญเงินทองครอบครัวความรักความอุดมสมบูรณ์น่ะคุณจะมีตรงนั้นน่ะ ถามตัวเองสิคะว่าตอนนี้มาในตัวคุณหมดหรือยังคะ มันก็น่าจะหมดได้แล้วแหละเนาะอ่า The Moon ถามถึงมารมารก็มา The Moon หนึ่งดาบ Knight of Cups Queen of Swords King of Cups อืม ในเรื่องของความรักคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องของความรักนะในเรื่องของความรักรักที่เข้ามานี้เข้าใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบ เจอเจอแต่ความรักที่มันไม่ดีมานานเนาะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องชูดาบรอหรือคุณต้องตัดสินใจดีๆว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นรักที่ดีสำหรับเราไหม แต่โดยหน้าไพ่สำหรับนี้ชุดนี้เขาบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณนะมันนำไปสู่ความรักที่สุขสมหวังนะ True Love อย่างที่บอกคนที่คุณจะได้เจอเจอคนที่จะทำให้คุณ มีมีความเป็นอยู่ที่จากยาจกไปสู่ The Empress ราชินี จากยาจกไปสู่ The Emperor ความเป็นพระราชาคือพร้อมทุกอย่าง คนคนนั้นคือคู่แท้ของคุณ คู่ twin flame คุณนะคะ คู่รักของคุณ คู่ที่จะมาช่วยเรื่องการงานการเงินคุณ ตัวคุณเองก็ขยัน ตัวเขาเองก็ขยันนะคะ ตัวคุณเองเคยปวดร้าวกับความรักมา ตัวเขาก็เคยปวดร้าวกับความรักมา ตัวคุณเองเป็นผู้สามารถบรรลุได้ ตัวเขาเองก็บรรลุได้ แสดงว่าคุณเจอเจอคู่ที่ศีลเสมอกัน อืม มีความจิตเมตตาอารีเหมือนกัน มีความยุติธรรมเช่นเช่นเดียวกันนะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะได้บรรลุโสดาบันนะคะ ในชาติภพนี้นะ ด้วยบุญวาสนาของคุณบางคนอาจจะไม่ใช่แค่โสดาบันเนาะ อาจจะขึ้นไปถึงสกิทาคามีหรืออนาคามีก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ได้ถึงอรหันต์ในรูปของคารวาสก็มีนะ มีเยอะแยะเพื่อนแม่หมอที่บรรลุอรหันต์ในรูปของคารวาสนะคะ อืม แต่เขาก็จะบวชจิตของเขาไปเนาะ อือหือ อ่ะ แล้วมามารมันจะพ่ายแพ้ค่ะ โอเค ขอบคุณพระเจ้า เอ่อ มารพ่ายแพ้นะคะ ที่แม่หมอถามว่าแล้วมารในตัวคุณนะหมดหรือยังพ่ายแพ้แล้วยังพ่ายแพ้แล้ว มารพ่ายแพ้คุณ มารพ่ายแพ้ความดื้อ อ๋อไม่ใช่ มารพ่ายแพ้ความไม่ย่อท้อความบากบั่นของคุณ อืม ขนาดมารยังยอมแพ้ สุดท้ายคุณก็จะไปสู่ความเป็นสิบถ้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความที่มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ ชาตินี้ คุณมีบุญวาสนาอะไรบ้าง คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข คุณจะมีกิจการงานที่มั่นคงเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้ หรืออาจจะได้คู่ครองที่เป็นผู้บริหารระดับสูง คุณจะได้อยู่อย่างราชาอย่างราชินีอะค่ะ ได้คู่เคียงบัลลังก์นะคะ คู่ที่เสริมอำนาจเสริมเงินทองทำให้คุณมีความสุขทั้งกายและใจ และก็ได้อยู่กับครอบครัวแบบอบอุ่นด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ชาตินี้คุณมีบุญวาสนาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เราก็รับบุญวาสนาของเราไปกันเนาะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ